กั <caval 67> นนะโอ้ก <ics> ันกินหมูวอ้ไอกินหมมวงอันนนี่เ็ดเลยเขาไม่าเขาบมหมูหาเนี่ออกินกินอะไรอ่ะอืมแล้ามากมากย้อห่ออะไรเนี่ยโอ้กันกน แก่ขมิ้นเหรออือแก่ขมิ้นกนแก่ขมิ้นบุ้ยกรอบเลยนี่เอ้าก็ทำอะไรกันเนี้ยกินมะม่วงมาปมามาเร็วเร็วป้ามาสวนด็อกเตอร์ไม่เป็นไรสวนด็อกเตอร์คือกินไหนรอกขมวดกินของด็อกเตอร์ด็อกเตอร์กินนอ้าวมาชมสวนแล้วก็ต้องลองจะชิมรสชิมรสดูมันแซ่บบ่มะม่วงเขากรอบเนาะ ใช้อาดีตัวเดียวด้อันนี้กินแล้วสบายใจเนาะไม่ไม่มีไม่มีสารพิษเราสักสวักินแล้วสบายใจไม่ต้องล้างน้ำเลยเล่นกินเลยสดๆเนี่ยเด็ดจากขวเลยอร่อยอร่อยวอก่ปอก่หเอลยาอกยอาอ้าว เดืดใกล้มือเลยมาเดือพายอยากกินบะงวงมาเดือมาเดืออดีตผุดใหม่มอไปทั่วแคว้นแดนไกลเพื่อกเกษตรกรไทยทุกคนอยู่ดีกินดี ุกไกยสบายใจกำไรเต็มสวนเจ้าอาดีตอุดใหม่มออไปทั่วแคว้นแดนไกลเพื่อกเกษตรกรไทยทุกคนอยู่ดีกินดีด ทุกไก่สบายใจกำไรเต็มส่วนเจ้า